จำนวนของหุ้นที่น่าจะอยู่ในแผนในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คงยังมีจำนวนพอสมควรอยู่นะครับ ตอนนี้ในภาพรวมภาวะตลาดอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการที่ผู้ประกอบการนะครับที่จะระดมทุนในช่วงครึ่งปีหลังก็คงต้องพิจารณาในการกำหนดราคาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาดครับส่วน APM ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาก็มีหุ้นที่ เราให้คำปรึกษาเข้าจดทะเบียนในตลาด หลักทรัพย์ไปแล้วนะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็ในช่วง ไตรมาส สามนี้นะครับก็จะมีอีกสองตัวนะครับที่จะเข้าจดทะเบียนนะครับรวมถึงในช่วงครึ่งปีหลังก็คงมีการยื่นแบบคำขอเสนอขายหุ้นนะครับหรือยื่นไฟลิ่งต่อสำนักงานกลตอีกประมาณ สี่ถึงห้า ดีลอย่างน้อยครับ ก็ในส่วนนักลงทุนตลาดหลักทรัพย์ก็ ภาวะตลาดไม่ดีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจากเท่าที่ดูภาพรวมนะครับนักลงทุนที่ มี เม็ดเงินอยู่นะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่ลงมามากนะครับแล้วผมก็ยังเชื่อนะครับว่าตลาดหุ้นก็คงจะมีโอกาสที่จะ เทิร์นอะราวด์ กลับมานะครับแล้วก็นักลงทุนก็คงจะต้องพิจารณาในการ select นะครับหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาที่ ซื้อขายอยู่ในตลาดหลายตัวก็เป็นราคาที่ ถูกลงมามากแล้วนะครับแล้วก็เป็นราคาที่น่าสนใจในการลงทุนครับ